งานดี Reaction EP 2 พร้อมค่ะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วเจอกันอีกแล้วนะคะเป็น
เออ EP ที่สอ
EP ที่ 2 วันนี้เราก็จะมาอยู่ยังอยู่ในนิทานพันดาวแต่เราจะมา
ง ในพันดาว
reaction ในส่วนของเพลงประกอบ
เออมี
เป็นเพลงประกอบ กันถึงเขาได้นักร้องมานักร้องจะบอกได้เลยเป็นนักร้องชายศิลปินชายกันเดอะสตาร์หรือว่ากันนภัทรอินใจเอือ
อืม
ซึ่งบอกได้เลยว่าเสียงของเขาแบบว่าหนุ่มนวล ฟังกับถึงจะทำให้เรารู้สึกฝันดีเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างหลังอ้าวเรายอมรับว่าเราได้ฟังมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
พอ ได้ฟังแล้วดูก่อนไหมหรือว่า
ไม่บอกก่อนนิดนึงนิดนึงเกริ่นนิดนึงความรู้สึก
บอกก่อน ชอบ
ชอบกันหรือชอบอยากได้แบบไหนอยากได้มาร้องเพลงให้ฟังหรืออยากได้
ไม่ได้พูดถึงการพูดถึงเพลงว่าชอบเออด
พูดถึงเพลงชอบเนื้อหา
ี อิน
แล้วก็มัน match กับเรื่องด้วย
ใช่ไปดูกันเลยดีกว่า
มันว่า อ่ะไป
เออไป
เดี๋ยวแน่ ไม่คอมเมนต์การแต่งตัวของฉันบ้างเหรอ <laughs> ไปก่อนแป๊บนึง ไม่คอมเมนต์หน่อยเหรอคืออุตส่าห์นะ
ไม่ฉันคือก็เลยแบบเออพร้อมแล้วจะ
เอ อ
ไปเข้าสู่ป่า
ใช่เพราะว่า
และฉันก็พร้อมแล้วเพราะว่านี่
เดี๋ยววันที่29นี้ฉันต้องไปผาปันดาว
เออนี่ไงอากาศก็เช็คมาแล้วว่า
เช็คมาแล้วหนาวอยู่ช่วง
หนาวอยู
เอาโอเคอ่ะไปได้รู้เรื่อง
่ ตอนนี้ฝุ่นจากที่
โอเค
หนาวโอเคเซลชุดแล้วไปต่อ
อ่ะไปต่อ
อ่า
เห็นไหมตัว symbolic ของเขาก็ยังมีอยู่
มาแล้ว symbolic จะให้ความรู้หนึ่ง
อ่ะฮะ แต่เอิร์ธหน้าหล่อจังเลยอ่ะชอบอ่ะเนาะ
อืมหน้าดีเนาะ
หน้าดี
หุ่นคือแซ่บมาก
อันนี้ไปดูมาเยอะกว่าฉันอีกแสดงว่า
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น
ภูผา
อืม
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อ
มาเล่าเรื่องผ่านไดอารี่อะนะพูด
ใกล้
อืมอืมอืม
ง่ายๆเนาะ
เธอ
ก็คือภาพ
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน
MV
แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง เท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร
เพลงมาเลยสามชายเลยจริงๆอ๋อ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
ใช่
นั่นคือฉันรักเธอ
คือเหมือนเพลงเขา
รักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน
รู้เลยว่าเป็นมาจากฝั่งทางแกรมมี่และ Exact อะไรแบบเนี้ย
ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
เป็นนักร้องหนึ่ง
กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ
ใจ เราอย่าร้องดีกว่าเราอย่าร้องดีกว่า
ฉันอยู่ใกล้ เธ
เนี่ย
เพื่อได้ทำ cover อะไรกับเขาบ้าง
อ๋อ
ไม่ได้เหรอ
ได้ อ่ะเราดูซีรีส์กันต่ออ่ะดูเพลงกันต่อ
เออดูเพลงกันต่อเปิดไดอารี่ต่อเนาะ
ใช่
เออ เปิดไดอารี่ไงหลุดหมดแล้วเข้าของ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคนดูว่า อีพวกนี้มันทำบ้า คือไม่แม่เราเห็นหลายช่องเขา reaction เขาก็แบบเนาะ
เออ
ดูแบบมีสาระกันเดี๋ยวใครที่ไม่อยากดูสาระก็มาดูเราได้เอาไปต่อ
เออไปต่อ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิ
วิวสวย
มนั่นคือฉันรักเธอ
ภาพสวยวิวสวย มัน location เขาดีนะ
รักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
เดี๋ยวนะคะ เหมือนตอนนี้อีฉันนั่งอยู่กับผู้กำกับช่องน้อยสี่เหมือนกันนะคะพี่ไก่วรายุทธ
นี่กำลังอินอยู่กำลังอ่านนิทานพันดา
กำลัง กำลัง อ่านไดอารี
ว เอ่อ
ของทอฝัน
ใช่ อันนี้ทออะไรจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ทอยนั้นไงเทพเจ้าทอ ไปต่อไปต่อ
กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้
วิวสวยภาพสวยจริง
เธอ
ภาพสวยอันนี้ ให้เลยภาพสวย สามารถเข้าไปโหลดเพลงได้ที่ Line Melody ด้วยนะจ้า
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ ใกล้ เธอ
เปล่าครับ ของผมเองครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่
เขาจะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า
ของผมเองครับเหรอ
ใช่เพราะว่า เนี่ยมี อะไรนะอีกคนหนึ่งมีเอิร์ธมีกันแล้วก็มีมิก เขาจะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่าเราต้องไปติดตามกันดูในซีรีส์ซึ่งอีฉันรู้สึกว่ามีอะไร
มีกลิ่นเหรอ
มีกลิ่น
มีกลิ่น
ตุตุ ลืมตาคุณบอลลูน
ห้องน้ำหรือเปล่า เอาไหนจบยัง เขาบอกแล้วว่าของเขาเอง ทอฝันหรือเปล่าการเป็นทอฝันหรือเปล่า
ก็ฝันกับชาติมาเกิด
อืม
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
นี่ไงเรียบเรียง
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ
แม้ใส่เสื้อหนาวอยู่แล้วก็ตรงตามคอนเซ็ปต์
ให้ดวงใจ
โปรแกรมคอนเสิร์ต
ฉันอยู่ใกล้ เธอ
โหลดได้โอ้ยทุกช่องทางเลย
บุญเติมก็โหลดได้
เออนิทานพันดาวเนาะ หากปาฏิหาริย์
อ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์สิเพราะถ้าวิเคราะห์ไม่ได้เพราะไม่มีความรู้
มีความ
ไม่ได้เรียนทางด้านดุริยางค์มา
เออเราก็มา reaction เออ
reaction ในมุมของคนดูแล้วกันทีนี้ สงสัยนิดนึงว่า เขามีเรื่องเล่าใช่ไหมว่าเราต้องไปนับดาวให้ครบพันดวงถึงจะสามารถอธิษฐาน
อืม
หนึ่งเรื่องให้สมหวังได้ใช่ไหมที่ผาปันดาวใช่ไหมอันนี้จริงหรือเปล่าคะใครที่
รู้ผิดด้ว้ยคอมเมนต์มา
รู พิมพ์มาด้วย คอมเมนต์มาด้วยเพราะว่าถ้าเป็นจริงเดี๋ยวเราสองคนจะไปอธิษฐานจะไปนับดาวกัน
ให้1 ถึง 1,000 ดวง
1 ถึง 1,000 ดวง
เออ
ซึ่งน่าจะโดนยิง <laughs> ไม่ทีนี้เราก็มาพูดถึงในส่วนของเนื้อเพลง
ครุยพูดถึงครุยหน่อย หนึ่งได้ข้อมูลมาว่าครุยเป็นไงจ๊ะขนาดครุยเป็นไง
ครุย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่รู้ถูกหรือผิดนะแต่เขาบอกว่าเป็นขลุ่ยเป็นขลุ่ยของทางภาคเหนือเป็นขลุ่ยของ
เออ ชาวดอกพื้นเมืองอืม
พื้นเมืองชาวดอยที่เอามา intro ตอนแรกที่เข้าเพลงอ่ะ
อืม
สังเกตไหมว่าการเป่าอะไรแบบนี้มันไม่ได้มีการใช้เทคนิคอะไรเยอะไม่มีการสะบัดเอื้อนหรือว่าอะไรเลยแต่เป็นการแบบเป่าแบบด้านๆเมโลดี้แบบง่ายๆไม่แต่มันจะเล่นกับความรู้สึกเหมือนว่าเขาใช้ความเป็นแบบ จะบอกว่า local ก็ไม่ใช่สิเหมือนว่าใช้ความเป็นพื้นบ้านมาใส่ในตัว
ในตัวเล่าหนังเรื่องนี้
เราซีรีส์ซึ่งถ้าผิดก็เป็นครู
เออ เออ
นะคะ
เราจะเป็นศาสตราจารย์
ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ
ไม่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าตรงนี้เรามีความสนใจในเรื่องพวกนี้ไงในเรื่องของเทคนิคการเล่าเรื่องอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่เราฟังแล้ว
ถูก อืม
ขลุ่ยมาเอามาใส่กับซีรีส์วายเราไม่เคยเห็น
อืม
ปกติก็ซีรีส์วายก็จะมีความเป็นเหมือนเรื่อง
เป็นป๊อป
คู่กันก็จะเป็นป๊อป
เออ
เป็นร็อกเป็น
ใช่
นู่นนี่นั่น R&B
แต่เราเคย เพลงตอนเรื่องเพลงกีดกันน่ะ
อ่า
เออ
ยังไงคะ
ก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นจีนนะ
ใช่
ภูเก็ตไงเอ
เออภูเก็ตไงเหมือนเขาแบบเหมือนว่า
อ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่ identity อ่า
ใช่ ถ่ายทอดให้เพลงกับเรื่องราวอ่ะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะเพราะว่าเหมือนคนพอดูเพลงดู
ใช่ ถูก
MV แล้วเฮ้ยก็สนใจที่จะมาดูซีรีส์ต่อซึ่งมันสามารถเอามา
ถูก
match กันได้ตรงนี้
โอเคจะไปละเดี๋ยว EP นี้รีบ
พอดีว่าเดี๋ยวไฟเขาจะตัดเขาจะมาเอาตัดหม้อไฟแล้วค่ะยังไม่ได้จ่ายค่าไฟ
เออ EP นี้รีบจะไปแล้วฝากติดตามเลยน้องเกลอ
ฝากติดตามช่องทางเลยนะคะช่องทางเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่ติดตามอยู่ในก็มีช่องทางทาง YouTube
YouTube ที่งานดีสงขลาพิมพ์ไปกด sub ไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย
ใช่ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆในเรื่องของการ reaction และสำหรับใครที่อยากจะให้เราไป
เออ
react เรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ข่าวสารบ้านเมืองนางงาม หรือว่าจะมีอะไรที่จะให้เรา reaction
บอกมาได้เลยคอมเมนต์มา
บอกมาได้เลยแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าคาดหวังว่าจะได้สาระจากเราเราก็ได้แบบ reaction แบบคำๆนั้นนะตลกโปกฮากันไปเรื่อยๆนะคะและสำหรับใครที่อยากจะมาสนับสนุนนะคะมีตอนนี้ก็มีน้ำดื่มมาดีฟ
เออ ถู ก มาดีฟน้ำหนึ่งของคนสงขลานะจ๊ะ
ใช่
กินกันอีก
นะคะก็สามารถมารวมจอยกับเราได้ ซึ่งเรา ไม่เอาแพงอ่ะ
ใช่เพื่อความบันเทิงเออ
ความบันเทิงหรือว่าจะมาสนับสนุนให้ฟรีก็ได้ แต่เขาเป็นของกิน เป็นของกินนี้เรารีวิวให้ฟรีได้เลยนะคะ
ได้ อื ดูไม่หิวไม่ตะกระใด
ไม่ <laughs> โอเครู้เรื่องนั่นน้องนะ เดี๋ยว
ๆไปละ
EP ต่อไปเราจะไป recap อะไรคะนี่เราบอกสักฮีตบอกสักฮีตเร็ว
อินฟลูเอนเซอร์เลยไหม
เดี๋ยวเราจะไปกับอินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลที่สุดในตอนนี้เท่มี่ไม่ว่าใครไม่รู้จัก
เออใช
เทไม่รู้จักนาง
ถูก
เพราะนางคือ
เออ พระมหาเทวีเจ้า
แม่ยิ่งลี่เจอกันค่ะ
โอเค EP หน้าจ้า
โอเค สวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้า